อ้าวละครับคนดูก็ต้องสวัสดีคนดูท่านที่ผมซัมเมอร์นะครับ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็คือผมหายไปนานมากนะคนดูนะ ก็คือตอนเนี้ยผมอะทำงานแล้วนะคนดูก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลามาทำคลิปให้คนดูดูนะครับคนดูนะ ก็เดี๋ยวผมจะมาสุ่มชุดนะครับ ก็จะเป็นของเจ้านารูโตะนะครับ แล้วก็สัตว์หางเก้าหางนะครับคนดูนะ นี่มันแปลงร่างได้สามร่างปะอันนี้ไม่แน่ใจครับมีร่างโหมดสัตว์หางแล้วก็มีร่างเซียนกบนะครับคนดู แล้วก็นะครับจะมีในส่วนของกระสุนกงจักรนะครับดูนี่ครับโคตรเท่ฮะแล้วก็ในส่วนของปืนไอ้นี่ผมยังไม่รู้ว่าปืนอะไรอุ้ยเดี๋ยวขอดูก่อน ว่าคือปืนอะไรนะครับโอ้โหดูดีคนดูคือแม่งโคตรเท่น่ะ เอ็ม โฟร์ ครับคนดูเป็น เอ็ม โฟร์ สัตว์หางนะครับ เอ็ม โฟร์ ในโหมดสัตว์หางนะครับคนดูก็ เอ็ม โฟร์ สุดแล้วก็จะมีในส่วนของกระเป๋านะครับเป็นคัมภีร์นะคนดูนะนี่นะผมก็แต่งตัวรอแล้วนะครับคนดูนี่ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันอุ้ยอย่าบอกนี่คือโหมดอ๋อเป็นท่าแปลงร่างนะครับคนดูมีโหมดเซียนอ๋อมันแปลงร่างได้สาม สามร่างนะครับมีโหมดเซียนโหมดเซียนกับอันนี้มันต่างกันยังไงวะ วนใช้อ๋อวนใช้ก็คือมันจะวนไปเรื่อยๆอ๋อก็คือมันจะเป็นโหมดอ่าสุ่มเรื่อยๆนะครับว่าจะใช้เป็นตัวนี้หรือตัวไหนนะครับอ่า เดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มเลยดีกว่านะครับคนดู มาครับผมนะเริ่มต้นครับอันแรกโอ้ย ออกครับคนดู อันต่อไปครับไปกันต่อปึ๊บสองอ่ะคนดูปึ๊บสามคนดูไปสี่ไป สี่ ห้าอุ้ยห้าออกครับ หก เจ็ด แปด เก้าเก้าครับคนดู ครั้งที่เก้านะครับใช้ทั้งหมดห้าโทเค็นนะครับเป็นโทเค็นของ อ่าหมู่บ้านโคโดฮะนะครับคนดู ไปครับ อันนี้ครั้งที่สิบป่ะเออไม่รู้สิบแล้วกัน สิบเอ็ดครับ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ โทเค็นมันใช้แลกอะไรได้บ้างอ่ะ ไม่รู้ว่าโทเค็น ปะ สิบห้าอุ้ย สิบหกโหไม่ออกว่ะ สิบเจ็ดสิบเจ็ดนะคนดู สิบเจ็ดนะ สิบแปด ไม่ออกว่ะ สิบเก้า ไม่ออก ยี่สิบ ไม่ออก ยี่สิบเอ็ด ไม่ออกครับ ยี่สิบสอง ไม่ออกครับ ยี่สิบสาม ไม่ออกครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ไม่ออก ยี่สิบห้า ไม่ออกว่ะ ยี่สิบหก สามสิบกูว่ามีสามสิบอุ้ยยี่สิบหกว่ะ ออกครั้งที่ยี่สิบหกนะครับคนดู นี่นะ ผมก็ได้ในส่วนของนะครับ โทเค็นครบแล้วนะคนดูผมจะมารับทีละชิ้นนะ ผมจะสวมใส่เลยนะ แล้วก็นี่นะครับจะเป็นไอวอลนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นไอวอลหน้าผาโคโนฮะนะครับคนดู ก็จะมี รุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามรุ่นสี่นะครับ ใช่ปะเออ เหมือนมันหายไปรุ่นหนึ่งเปล่าวะ ไม่รู้อะ รุ่นห้านี่ไม่ใช่รุ่นห้าหรอ ปะ ปึ๊บ ผมใส่ไปครับ อันนี้ แล้วก็ในส่วนของปืน เอ็ม โฟร์ อันนี้ผมก็จะใส่ไปเลยนะครับคนดู เป็นของใหม่แล้วก็เป็นท่าครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยไปใส่กัน นี่นะขาดไม่ได้นะ ก็คือจะเป็นชุดนารูโตะนะครับ คนดูเปิดไปเลยครับผม สวมใส่ครับ โปรไฟล์นารูโตะด้วย เท่ๆกันไปครับ เปลี่ยนเป็นตัวผู้ชายครับ ปึ๊บ อืม เท่จัด สวมชุด ฟึบ เปลี่ยนคอลเลกชัน คอลเลกชันอันนี้ท่าทางก่อนอ่ะ ท่าทางนะครับ มาที่อันนี้ครับ ก็คืออันนี้มันจะวนใช้นะ หรือเราเราจะเอาแบบ เอาแบบ จะๆวันนี้เลยก็ได้นะครับ อะไรแบบนี้ ก็คือมันจะวนใช้เฉยๆนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันเป็นประมาณไหนนะ แล้วก็ในส่วนของท่า ท่านี่ผมจำไม่ผิดมันมาอยู่นะ เป็นท่าสีอะไรอะ นี่ ท่านี้เลยนะ ผมจะเอามาแทนอันนี้แล้วกัน โอเค นี่เลยก็ดู รวมๆจากกะ โคตรเท่ อุ้ย จึงจัด มีอะไรไหม มีไอวอลด้วย เออ มีไอวอล ไอวอล ไอวอลอยู่ไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้เล่น Free Fire นะ ลืมมาละ ไอวอลนะ ผมหมดประมาณ สามพันกว่าเพชร เออ สามพันนิดๆนะครับ สามพันกว่าเพชร เกือบสี่พันอ่ะ หรือไม่ก็แตะสี่พันผมว่า มาดูไอวอลครับ นี่ ไอวอลก็จะประมาณนี้เลย ที่ผมใส่ไว้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของปืนอันนี้นำนำเสนอเลย ในส่วนของปืนกลนะครับ คุณดูจะเป็น เอ็ม โฟร์ นะครับ นารูโตะนะครับ นี่นะครับ เท่ๆนะ อัตรายิงหนึ่งนะครับ จอเกาะสอง ถามว่านะครับ ไอเนี้ยมันดีไหม ผมว่า status มันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ผมว่าใช้พวก ปืนอัพจะดีกว่า เออ แต่ถ้าอยากได้ความเฟี้ยว ก็ใส่ไป <laughs> เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ โหมด ในย่านแล้วกัน ย่านผมไม่รู้จะค้างหรือเปล่า เล่นบูสี เดี๋ยวจะมาแปลงร่างโชว์สักหน่อยละกัน มาโคตรเท่อะ นี่มาเต้นโชว์นี่คนดูผมแปลงร่างให้ดูปึ๊บ อ่ะ เอาเรื่องชา อุ้ยออกมาแปลงร่างต่อหมดเซียนแล้วก็หมดสัตว์หาง ท่าเต้นโคตรเท่เลย นี่โชว์พลังกัน ตึงๆนะไม่รู้เขาพูดอะไรครับไม่ได้ยินเสียงครับไม่ได้เปิดเสียงฟัง เอ๊บ เนี่ยกลับโหมดนารูโตะครับมาดูไปไงนี่โชว์ คลิกเข็งจักกัก ปึ๊บ ขอโหมดเซียนหน่อยโหมดเซียน เออโหมดเซียนหน่อยนี่อันนี้เลย เท่ๆครับคุณดู สามโหมดครับนี่ ตึงๆฮะ <laughs> เล่นท่านี้โคตรตึง ก็สำหรับนะครับเจ้านารูโตะที่เพิ่งเข้ามานะครับว่าวันนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับคุณดู ผมถือว่าผมชอบอยู่นะครับนารูโตะก็เป็นการ์ตูนวัยเด็กของเรานะคุณดูหลายคนเลยช่วงยุคสองพันเนี่ย ผมว่าแบบ รู้จักนารูโตะแน่นอน มาก็สำหรับคลิปนี้นะครับพี่ก็ต้องขอจบ การสุ่มนะครับของเจ้าชุดนารูโตะไว้เป็นเท่านี้นะครับใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ให้ SUMMER Gamer นะครับไว้เจอใหม่คลิปหน้าถ้ามีคลิปดีๆแบบนี้มาอีก ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับคนดู SUMMER Gamer